สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะฮะให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็นรถราคาเบาๆนะครับคันนี้ก็จะเป็น Honda City ZX ปีสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมคันนี้จดทะเบียนปี สองห้าห้าหนึ่ง หรือว่าปี สองพันแปด นั่นเองรถคันนี้ถือว่าสภาพอยู่ในเกณฑ์ที่สวยเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะฮะประวัติรถก็ไม่ได้ขี้เหร่ขี้ร้ายนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นโฉมสุดท้ายไฟหน้าเขาจะแหลมๆแบบนี้นะฮะล้อแม็กก็จะเป็นของ Honda เลยยางก็จะเป็นของตัวเลนโซ่นะครับยางใช้อีกสามปีสี่ปีสบายๆนะครับคันนี้บอกเลยว่ายางโคตรดีนะครับสีสันรถนะมีตำหนินิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองอาจจะมีรอย อ่าสีร่อนนิดหน่อยนะฮะ คันนี้ก็บอกเลยว่าทรงสวยดุๆนะฮะคันนี้จะออกดุๆนะครับผมนะฮะภายในเป็นยางไรเดี๋ยวผมพาชมนะฮะ ผมปั่นเงาให้แล้วฉ่ำๆนะครับภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power เกียร์ออโต้แอร์เย็นนะครับ ส่วนเครื่องเล่นเขาจะใช้ไม่ได้เพราะว่าติดฟอนต์รหัสของตัว เครื่องเล่นไม่เห็นนะฮะก็เอาไปเปลี่ยนใหม่ทุกวันนี้เครื่องเล่นก็ ไม่กี่พันบาทนะครับก็ได้ของดีๆได้จอด้วยนะฮะอันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนคันนี้เล่มเป็นยางไลมาชมนะฮะคันนี้จดทะเบียนปีสองห้าห้าหนึ่งเครื่องยนต์หนึ่งสี่เก้าเจ็ดก็คือ อ่า หนึ่งพันห้าร้อยซีซี หนึ่งร้อยสิบแรงม้านะครับผมนะฮะคันนี้ก็ ยังเป็นเล่มเดิมนะครับเจ้าของคนแรกเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นผู้หญิงอีกท่านหนึ่งเมื่อปีหกสี่เท่านั้นเองนะฮะภาษีคันนี้ก็อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสองบาทนะครับหน้าสิบแปดก็มีแค่โอนกรรมสิทธิ์เท่านั้นเองนะครับเล่มเอกสารพร้อมนะฮะสำหรับคันนี้ฝ้าหลังคาประมาณนี้นะครับเพราะว่าคันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับซักฟอกก็แค่ทำความสะอาดดูดฝุ่นล้างห้องเครื่องให้เท่านั้นนะครับจะได้ขายในราคาที่ไม่สูงมากถ้าเราซักฟอกเราชงให้ละเอียดนะมันก็จะเป็นในเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มขึ้นราคาก็จะสูงขึ้นหน่อยนะครับ นี่ฮะสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบทั้งหมดนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆทั้งหมดนะครับนี่เห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆนะฮะ ได้ไปใช้ก็ถือว่าคุ้มคันนี้นะครับก็ ทางผมก็ซื้อมาก็จะใช้ด้วยจะให้แฟนไว้รับลูกในตอนไปรับส่งโรงเรียนนะครับนะฮะเท่านั้นเองนะฮะก็ สภาพมันพอได้นะครับผมคิดว่าน่าจะการสิ้นเปลืองน้ำมันไม่มากเท่าไหร่นะฮะเห็นไหมฮะก็ได้กระจกไฟฟ้านะฮะ เบาะก็สภาพสวยเดิมโรงงานทั้งหมดความเดิมของตัวรถนะฮะอาร์คเดิมทั้งหมดนะฮะเห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดเลยนะครับสภาพสวยๆ บอกเลยคันนี้ไม่ขี้เหร่นะครับนะฮะรถเก่าที่ยังสภาพดูดีและน่าใช้อยู่นะฮะ นะฮะก็ยังโอเคอยู่ว่างั้นนะครับผมนะ นี่ครับ ยางสภาพสวยได้ลายสวยด้วยนะครับได้ของเลนโซ่ด้วยค่อนข้างแบบดีมากนะฮะ นี่ครับผมด้านท้ายเนี่ยเป็นตัว ZX นะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ VTEC นะฮะ VTEC ก็จะเป็นแค่สี่หัวเทียนเอ่อใช่ครับเป็นสี่หัวเทียนนะถ้าเป็นตัว ไอ ดี ไอ จะเป็นแปดนะครับผมนะฮะอันนี้แค่สี่นะครับผมนะฮะส่วนนะฮะด้านหลังมีสปอยเลอร์ให้แล้วก็ภายในมีถาดรองให้นะครับนะฮะยางอะไหล่อยู่ครบไม่เคยติดแก๊สนะครับผม นี่ยางอะไหล่อยู่ครบไม่มีรอยเจาะติดแก๊สนะครับ นะฮะไม่มีรอยเจาะติดแก๊สท้ายเดิมสติกเกอร์อยู่ครบฝั่งนี้ก็ท้ายเดิมอาร์คเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นะฮะเดิมๆไม่ได้ชนหนักนะครับไม่มีชนหนักใดๆ นี่ครับฝั่งด้านซ้ายนะฮะ ยางนะฮะปียางเขาอาจจะใส่เข้าไปด้านในนะครับนะพอดูแล้วสามเส้นไม่เห็นปียางนะครับแต่ดอกยางแก้มยางสวยดอกยางเต็มๆเหลือๆนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับซาซ่านอยู่นะครับพอได้อยู่นะครับนะฮะอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งหมดนะครับ ฝั่งด้านนี้นี่เห็นไหมฮะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับผมนะฮะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ book service ไม่เหลือมีแต่เอกสารพรบภาษีลูกค้าอันเก่านะครับผมรถบ้านแท้ๆนะครับ นะฮะ เอกสารเยอะแบบนี้แหละนะครับ นะฮะส่วนความเดิมตัวรถนะครับอาร์ค เดิมโรงงานนะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆเลย นะฮะ อ่ะโอเคภาษีนะฮะลืมพาดูภาษีภาษีก็ หกเก้ากรกฎาคมนะฮะปีหน้าเลยใช้งานยาวๆได้เลยนะครับนะฮะอ่ะเห็นแล้วนะครับปียางเป็นปีสองพันยี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นนะครับผมนะฮะเป็นยางก็ใช้ได้อีก สองถึงสาม ปีสบายๆนะครับด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะครับผมนะฮะมีตำหนิปะกระโปรงนิดหน่อยเคยทำสีแล้วก็จะมีรอย แตกลายงานนิดหน่อยนะครับผมนะน่าจะเพราะจุดนี้นะครับ ส่วนในห้องเครื่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาทดสอบขับขี่ด้วยนะครับต้อง รอแป๊บนะครับผมขออนุญาตค้างฝากระโปรงกล้องหมุนต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ อ่าโอเคนะครับผมนะฮะถ่ายคนเดียวนะครับก็ชอบประมาณนี้แหละคานหน้าเดิมๆโรงงานนะครับผมนะฮะคานหน้าปั๊มเดิมๆแก้มเดิมนะฮะไฟหน้าแท้สแตนเลย์นะครับซุ้มซอกเดิมตัวนี้จะเป็น สี่คอยเท่านั้นก็สี่หัวเทียนนะครับถ้าเป็น ไอ ดี อะไรเขาจะมีสองฝั่ง อันนี้จะมีแค่แถวด้านหลังเท่านั้นเองเครื่องยนต์ล้างทำความสะอาดให้แล้วนะครับผมนะฮะเพจเดิมคานเดิมคานฝั่งนี้ก็เดิมสติกเกอร์ ตัวถังก็ยังอยู่ซุ้มซอกเดิมฝากระโปรงเดิมนะฮะแต่ว่าก็มีขยับทำสีแหละนะครับผมนะฮะซีลเดิมทั้งหมดสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเดิมๆกันความร้อนเดิมๆนะฮะเห็นไหมฮะคันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่นะราคาก็ ไม่ได้แรงแน่นอนนะครับถ้าซื้อไปใช้นะครับนะฮะโคตรคุ้มบอกเลยว่าต้องรีบหน่อยนะฮะ อ่ะหากุญแจ อ่ะลืมกุญแจเฉยทีนี้ นะฮะ ขออนุญาตไปเอากุญแจก่อนนะครับ โอเคนะฮะกุญแจเรามาแล้วนี่นะฮะลืมกุญแจไปเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะฮะแล้วก็ทดสอบการขับขี่ด้วยนะฮะว่าเป็นอย่างไรน่าซื้อหรือเปล่านะครับ นะฮะ ก็สตาร์ทไปเลยนะครับผมนี่เลขไมล์ของเขาก็อยู่แค่สองแสนกับเก้าพันเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะมาดูที่ห้องเครื่องกันทีนี้นะครับมาดูที่เครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์ยังฟิตดีอยู่หรือเปล่านะครับ อ่านี่เห็นไหมฮะเครื่องยนต์ดีไม่ไอไม่พ่นนะครับนะฮะถ้าไอถ้าพ่นนี่ถือว่าหนักนะครับผมอาการเครื่องเดินเรียบเดินนิ่งหัวเทียนไม่มีปัญหาไม่สั่นนะครับผมนะฮะ ส่วนระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์ก็ตอนนี้แอร์ทำงานนะครับนะว่าเครื่องมีฝาโกงฝาดันหรือเปล่านะครับก็ สตาร์ทสักพักหนึ่งแล้วก็เปิดนะครับ นะฮะนี่เห็นไหมฮะ นิ่งๆนะฮะ นิ่งๆนะครับน้ำยาไม่ขาด อ่ะระบบระบายความร้อนดีหม้อน้ำไม่ตันแน่นอนหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำแท้เดิมนะครับผมนะฮะนะฮะแต่บางคันนะฮะถ้าขาดน้ำยาหม้อน้ำเดิมไม่ใช่ว่าดีผมเคยเจอนะฮะความร้อนขึ้นเพราะว่ามันตันมันใช้นานแล้วตันนะฮะแต่คันนี้ระบบน้ำยังยังดีปกติน้ำยาไม่ขาดนะฮะจากการสัมผัสก็น้ำยาดีมากนะครับ แล้วก็นะครับคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เกียร์ run ดีปกติอัตราเร่งอัตราชูดดีนะครับผมนะฮะ อัตราเร่งอัตราชูดดีมากนะฮะ อ่ะนะฮะประมาณนี้นะครับรถไม่มีชนหนักใดๆนะครับ นะฮะบอกได้เลยไม่มีชนหนักใดๆนะฮะ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะสภาพแบบนี้นะฮะส่วนราคานะครับคันนี้ตัวสุดท้ายปีสองพันแปดหรือห้าหนึ่งนะฮะสองห้าห้าหนึ่งคันนี้เอาไปในราคานะฮะ ตามสภาพนี้ไปเปลี่ยนของเหลวเองมารับเองนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาด ตั้งราคาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถต่อรองราคาได้มาทดสอบขับมาลองขับขี่ได้นะครับก็ ท่านใดพร้อมภายในวันนัดมาโทรมาถามก่อนมีติดนัดติดจองไหมแล้วก็มาลองขับได้เลยนะครับผมแต่ถ้าแบบรับนัดข้ามวัน อันนี้ต้องขออภัยด้วยเราไม่ได้รับนัดข้ามวันนะครับท่านใดพร้อมมาดูได้เลยนะฮะมาลองขับถ้าชอบก็ต่อราคากันนะครับ นะเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะคะสนใจก็โทรเบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับดูรถได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะ อ่ะนะฮะเดี๋ยวจะพาทดสอบการขับขี่นะครับ นี่พอดีถนนว่างได้ไปเลยนะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผมนะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับขับขี่ดีแน่นอนนะครับพอผมสัมผัสแล้วช่วงล่างแน่นไม่ต้องได้ทำนะฮะซื้อไปก็มีแค่ในเรื่องของ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เท่านั้นเองนะฮะนะก็ประมาณนั้นแหละในการดูแลรักษาทั่วไปนะฮะตัวนี้ก็จะมี อ่า shift control ในการเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะกดปุ๊บตอนนี้เกียร์ห้าถ้าจะเพิ่มกดดูนะครับ อ่าใช้งานได้นะครับผมนะ นี่ทดลงได้ทดลงได้กดขึ้นได้อ่าข้อดีของ City ตัวนี้ที่เป็นยอดนิยมก็ประมาณนี้แต่ถ้าจะยกเลิกก็กดตรงนี้นะครับ อ่าก็จะออกทันทีนะฮะ นี่ฮะเรากดคันเร่งนิดนึงนะครับผม นี่นะฮะ มานะครับมาดี VTEC นะครับเป็นระบบ VTEC ข้อดี VTEC ก็คืออัตราเร่งเวลากดมันจะมามาเร็วนะฮะ TEC Bird ก็จะในเรื่องของช่องจ่ายน้ำมันเพิ่มเติมนะครับผมแต่ถ้าเป็นในส่วนของ ไอ ดี ไอ เขาจะไม่มีระบบนี้นะครับผมนะฮะจึงทำให้ตัว VTEC จึงมีความ นิยมนะครับผมนะฮะแล้วทำให้รถขับขี่ดีอัตราเร่งแซงดีนะครับผมนะฮะก็ลดการจุกจิกไปได้เยอะเพราะว่าถ้าหัวเทียนแค่สี่หัวแล้วก็จะดูแลง่ายไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการดูแลเยอะนะครับประมาณนั้นนะฮะมีเครื่องเล่น error ก็ต้องหาโค้ดใส่ นะแต่ไม่เห็นแล้วนะครับก็ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เถอะนะครับเป็นจอ อ่า Android สบายๆราคาเบาๆนะครับใช้ได้ดีนะครับนะฮะก็ฝากด้วยนะครับสนใจคันนี้อยู่ที่ราคานะฮะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง ก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นประมาณนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ